สวัสดีครับนี่ครับกำลังเดินทางไปเขาค้อครับ ไปเพชรบูรณ์ครับ ตอนนี้ครับเวลา5 โมงตรงครับออกจากศรีสะเกษครับผม เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีครับอยู่ที่
ขณะนี้เวลา
เพชรบูรณ์ครับ
17 นาฬิกา
และแล้วเราก็มาถึงเขาค้อกันแล้วนะครับ โอ้หลังจากขับรถมาหลายชั่วโมงครับ โอ้รีสอร์ทสวยมากเลยครับโอ้โห ดูครับรีสอร์ทครับเหมือนสวิตเซอร์แลนด์เลยครับ อร่อยดีโอ้โหสุดยอดเลยครับ เราไม่รู้ว่าเราจะพักที่ไหนครับ
ที่ไหนก็ได้ที่มันสวย
<laughs> เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปพระตำหนักก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีพระตำหนักครับ และแล้วเราก็มาถึงไร่สตรอเบอรี่ครับ
ชิมได้ไหมเนี่ย คิดค่าชิมไหม กินชิมได้ไหม คนละลูก โอ้ไม่รู้รสอะดิคนละลูก
นี่ครับสวนสตรอเบอรี่ครับเจ้าประจำครับ
อ๋ออะไรมากัดทิ้งเนี่ย อะไรมากัดทิ้งเนี่ยลุง ว้าวว้าวถ่ายรูปได้
เอากระปุกกระแป้งมาเก็บกันสักกัน
เอาก็คุกกระแปงมาแม่เก็บไปเลยเหรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา เก็บพอไปได้กิน
อ๋อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่
พรุ่งนี้ค่อยมา อันนี้มา survey ดูก่อนนี่ มีไหม
สตรอเบอรี่ครับสตรอเบอรี่ครับ
อ้วนไม่แดงเลย
แดงเอาพี่จะเก็บโชว์ เอาเก็บกินก่อนสอง แล้วเพลงคือโบมา
เวียนหัว
มันเมารถเหรอ
เอออยากหาที่พักแล้วเดี๋ยวเวียนหัวไม่ใช่เลยจะขึ้นพระตำหนักบอกไม่อยากขึ้นเลย ไม่ฉันต้องการหาที่พักและนอนถ้าอยากเที่ยวไปต่อกันเด้อ
โอ้โหครับลูกแดงๆครับ
หาที่พักก่อนเด้อเนี่ยนะสีนอนถ่าอยู่ที่พัก
เอาลูกง่ายๆทีเก็บลูกกระทุ้ง
เห็นแล้วเห็นแล้ว รถค่อยก่อนเขากินกันนี่ นี่ดูดิ
เอาลูกใหญ่ที่สุดนะนู่นน่ะโลดน่ะแอบอยู่น่ะ
ได้
เอาใหญ่ๆนะลูกอย่า
ใหญ่
มันไม่หวานเอาแดงๆสิ
เพิ่งเด็ด เอาให้แดงๆฮะ
ถามมาตีอันเนี้ย
กินวันนี้เอาช่ำๆไปเลย
มากินวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บใหม่
พรุ่งนี้กลับมาแล้วค่อยมาเก็บใหม่
เอาเหรอ
ตีดูดิ
มาสวนนี้แหละ
กลับทางนี้บอกอุ้ย
เพราะว่าชอบ
มา
นู่น
สวนนี้
เก็บก่อนแล้วก็กลับลงทางนู้นแหละเนาะ
ตีนั่น
ไหน
หน้าน่ะ เห็นไหมลูกน่ะเออตรงนั้นเนี่ย
มันมีแต่ลูกเล็กว่ะ
โอ้อากาศ
ก็ดีมากเลย
กำลังดีครับอากาศดีมากเลยนะครับ
แล้วมีร่องนี้อ่ะ ร่อง
เฮ้ยเขาทำอะไรร่วงมาเอง
เอ็ดมาถ่ายแล้วตรงนี้
เอาลูกแดงๆลูก
นะแดงๆเนี่ยต่อไปนะข้างหน้านะแดงโอ้แดงเนี่ย
ลูกเล็กอยู่เลย นี่เอาลูกอย่างนี้นี่อย่าเพิ่งเด็ด
เขาบอกไม่ให้กิน
บอกแม่ไปก่อนเดี๋ยวแม่เด็ด
เขาบอกว่าห้ามกินในสวนนะครับ แต่นี่ครับหลักฐานครับ
แดกไปแล้วครับ
กินจนขี้แตกอ่ะ
ดีเรามาถ่ายรูปกันก่อน
หลักฐานคาปากครับกลับไปอ้าปากเข้าดูนี้นะครับปากแดงหมดครับเม็
อุ้ยเสียดายลูกนี้แบบลูกมันไม่ค่อยโตนะ
<laughs> ดสตรอเบอรี่ครับเต็มปากเลยครับ
ผมไม่ได้กินแต่ปาก
ไม่ได้กินแต่ปากแดง
เม็ดอะไรอ่ะติดฟัน <laughs>
<laughs>
เฮ้ยถ่ายรูป
มีพริก
TikTok นี้มันต้องมีเน็ตเปล่าวะ
ตอนนี้เวลาก็ เกือบบ่ายโมงแล้วครับอากาศเย็นสบายมากเลยนะครับ ไม่ร้อนเลยครับบนเขาค้อนะครับ
ที ไม่ต้องเด็ดแล้วนะทีอ่ะ
อุ้ยอยากไปร่องนี้วะ
ก็ดูดิมาเด็ด
ทีแรกว่าจะไปขึ้นพระตำหนักไม่ขึ้นนะครับขี้เกียจขึ้นครับขึ้นบ่อยแล้วครับ
ทีนี้เขาชอบแบบนี้แขน
จะไปกังหันลมครับแล้วไปหาบ้านพักแถวกังหันลมนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีครับที่รีสอร์ทนะครับ แล้วเราก็มาถึงบ้านพักแล้วครับ อันนี้จุดบริการเขากางเต็นท์นอนก็มีนะครับแต่พวกผมไม่กางเต็นท์ครับผมเช่าบ้านครับ อยู่บ้านเป็นหลังครับ หลังละพันครับโอเคครับโอ้โหบรรยากาศนี่เย็นมากเลยครับเริ่มหนาวแล้วครับเนี่ย ลานกลางเต็นท์ก็มีครับ ทางขึ้นนี้มหาโหดครับขึ้นได้เกียร์หนึ่งครับเกียร์เดียว รถเก๋งนี่หมดสิทธิ์ครับขึ้นยากครับ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะกินปิ้งย่างแถวนี้นะครับปูเสือปูสาดนั่งกินครับ